ขึ้นไม่ตรงเดี๋ยวยังไม่ได้ดู
เอาผ้าห่มอีกผืนนะครับโยม
หนูก็ว่าหนังหนูไม่ได้ยิน อันนี้ผ้าห่มเอ้ยอันนั้นผ้าห่มอันนี้เสื้อหนาวนะจ๊ะ
น้ำมันพืช
อันนี้เอา
ยาย
เสื้อกันหนาว
กันหนาวว่ะเอากันหนาว
เอามาขนม ข้าว <coughs> น้ำมาอีก2 แพ็คเด้อ อีก2 แพ็ค นมมายัง เอานมมา2 ถุง ตังมาด้วย เขาอยู่สองคนนั้นเอาผ้าห่ม2 ผืนนะดีแล้วคนละผืน เดี๋ยวผืนเดียวแบ่งคนละครึ่งไม่หายหนาว
นี่จ้า
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็น
โอ้ลูกตายเอ้ย นี่หนมนะ
ไม่ใช่เริ่มรถไม่เป็นไรหรอกแก
จ้าสวัสดีจ้า
ลำบากก็ไม่เป็นไร
อีกกล่องอีกถุงดิ ใช่เอานมอีกถุง นมอีกถุง เครื่องครัว น้ำมันพืช2 ขวด
จ้า
โอเค ต่อยุโยม500ดิ อยู่ในย่ามเอาตังนี้ก็ได้ไม่ต้องละ อ่ะ ให้เขาที
คุณยายพระอาจารย์ต่ออายุให้นะ
นี่ลูก พระอาจารย์ให้อายุอีกกี่ปีครับพระอาจารย์
อยู่ให้อีก10 ปี อีก10 ปี
ลูกครูถาไอ้โนติตกน้ำเนื้อบ้านน่ะ โอ้อยู่ไม่ได้แล้วแกบอกไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
10 ปีนี่ของบำรุงเนี่ยยาทิพย์มาจากวัดยาทิพย์งั้นเลยครับผม ครับผมมีความสุขนะโยมนะ ครับครับผมครับผมอ่ะจำเริญพรนะครับ
บอก
ครับผมของครบแล้ว
คุณยายกลับแล้วครับสวัสดี
พระครูต่ออายุให้อีกกี่บอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ครับผม แต่ส่วนมากจะอยู่อายุยืนจริงนะโยม
ครับผม
เวลาผมไปต่อบุญให้ส่วนมากอยู่ได้หลายปีเลยแหละครับ ตอนนั้นไปทางภาคกลาง
ครับ
ภาคกลางเขาป่วย ผมต่ออายุให้เขา1,000
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาอยู่ได้อ่ะ
อ๋อ
เขาอยู่จากที่ว่าจะแย่
กำลังใจ
ใช่ครับ
กำลังใจ
แล้วผมก็ชอบไปแบบเนี้ย
ครับผม
เขาเห็นพระเขาดีใจครับแบบนั้นเลย
ครับผม
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวตรงนี้ได้
นี่ ไปได้ใช่ไหม
บ้านใหญ่ครับได้
อ๋อนำไปเลยครับอย่างนั้น
พี่เข็มแล้วไปหมู่บ้านไปไหนต่อพี่เข็ม หมู่ห้าครับผม
โอเคครับ
ครับ
ได้ไหม อ๋อ โอเคครับ
อ๋อ ถอยได้
ถอยเข้าทางเดิมใช่ไหม
รถราจอด
โอเค อ่ะไป ถอยทางเดิมใช่ไหมทางเดิมโอเค ครับ
ไปได้ครับไปได้ครับ
ไปได้ใช่ไหม
ได้ครับ
มานี่ก่อน